สวัสดีค่ะ อารดาสีสร้อยแก้วค่ะจำกันได้ไหมคะ โอเค วันนี้จะมาเปิดเผยนะคะ ถามว่าเอทำศัลยกรรมอะไรบนใบหน้าบ้าง อย่างแรกที่เอทำเลยนะคะ คือไม่มีใครรู้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใต้ตา เอทำเพราะว่าปัญหาของมันเนี่ยก็คือว่าเอเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กๆ เป็นภูมิแพ้เนี่ยใต้ตาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบหมีแพนด้าแบบนั้นนะคะ พอเป็นหมีแพนด้ามันก็จะพองพองพอง ไม่ได้หมายความว่าอายุน้อยๆเนี่ยแล้วก็จะแบบไม่ไม่ทำไม่ได้นะคะไม่เกี่ยวค่ะ บางคนเนี่ยอายุเยอะบางคนเนี่ยอายุน้อยขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคน คือถามว่าเจ็บไหมบอกเลยว่าไม่รู้สึกเลยค่ะ ที่เจ็บมากที่สุดก็คือตอนฉีดยาชาจิ้มลงไปตืดเท่านั้น ตืดเท่านั้นค่ะเจ็บแล้วก็หลับ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะคะไม่ต้องแก้ไขอะไรอีกเลย แม้กระทั่งไม่ต้องกรีดตาล่างเนี่ยตาก็แบบชัดเจนค่ะ สวยมาก คุณหมอใจดี คุณหมอมีเมตตา แล้วคุณหมอก็ให้ความมั่นใจเราว่าเฮ้ยมันมันต้องออกมาดีอะ ถ้าใครคิดจะตัดสินใจที่จะทำใต้ตาทำตาหรือนะคะ เอเห็นมาหลายรายแล้วค่ะ ที่เนี่ยแหละดีมากดีที่สุดค่ะ คลินิกซอยหนึ่งค่ะ อันนี้ทำนานแล้วด้วยนะ ไม่ได้ทำตั้งแต่แบบเพิ่งทำอะไรอย่างเงี้ยทำตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะคะ ตอนนี้ก็ ห้าสิบ เข้าไปแล้วดูสิคะว่าทำแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ปกติเลยค่ะ คุณหมอวิทูลค่ะ การันตีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ